เอาใจรถกระบะแคปแต่งหล่อกับ Toyota Hilux Revo เครื่อง 2.4 Entry ตัว Z Edition คันนี้ปี 2021 เลขไมล์เพียง 17,000 กิโลเท่านั้น มาพร้อมชุดแต่ง GR Sport รอบคัน ประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์จองวันนี้เพียง 999 บาทเท่านั้น รับส่วนลด 5,000 บาท หรือโปรช่วยผ่อนอีก 5 งวด สนใจคันนี้เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแป๊บจะพามาชมรถกระบะแคปนะคะ แต่งหล่อเอาใจขวัญใจ Toyota Hilux Revo เป็นเครื่อง 2.4 คันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยมากๆเลย เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ทั้งภายนอกภายในว่ารูปลักษณ์ของเขาโฉมหน้าของเขาสวยหล่อแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสุดหล่อของเราที่น้องแป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ แต่งหล่อมาให้ด้วยชุดแต่ง GR Sport แบบรอบคันจัดเต็มมากๆเลย ด้วยโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าป้ายแดงนะคะ กระจังหน้าคาดด้วยแถบโครเมียมมาพร้อมโลโก้ของ Toyota ตรงกลางนะคะ ให้ดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ โลโก้นะคะ Revo ตัวใหญ่โตมากๆเลยนะคะสภาพสวยด้วยชุดแต่งอย่างที่บอกนะคะ คันนี้จัดเต็มมาให้แบบครบเซตเลยนะคะสำหรับสายซิ่งคนใดนะคะ ที่สนใจอยากจะได้รถกระบะแคปสภาพสวยนะคะ ปีใหม่เลขไมล์น้อยคันนี้นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แต่งมาให้ครบแล้วนะคะคันนี้สภาพด้านข้างของตัวรถก็มาพร้อมสติกเกอร์นะคะ สภาพสวยเลยนี่เลยนะคะ คิ้วล้อต่างๆนะคะ เราก็ปรุงแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นล้อเดิมโรงงานนะคะ ยางก็เป็นยางปีใหม่นะคะ ดอกยางหนาพร้อมใช้งานนะคะ สภาพสวยเป็นเครื่อง 2.4 สภาพด้านข้างของตัวรถสภาพเดิม ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ เพราะว่าน้องแป๊บคัดสรรรถคุณภาพเกรด A มาให้คุณลูกค้า แล้วคันนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เบ้ามือจับก็เป็นโครเมียมนะคะ ของ Toyota Revo ของเรา เรียกได้ว่าตัวสีรถนะคะ เดิมโรงงานนะคะ เป็นสีขาวสภาพสวยคันนี้เป็นตัว Z Edition นะคะ ก็จะมีนี่เลยนะคะสติกเกอร์ของตัว Z Edition ไว้เลยนะคะ เรียกได้ว่าสภาพสวยตัวน้องคือแบบ หล่อมากๆนะคะ และนี่ก็คือสภาพด้านหลังของตัวรถนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ตรงนี้มีที่เปิดนะคะ ตรงนี้ด้านหลัง ด้านหลังของตัวน้องก็นี่เลยนะคะสเกิร์ตต่างๆนะคะก็มีมาให้รอบคันไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะแม็กไลเนอร์เราก็มีมาให้เดี๋ยวเราพามาชมสภาพด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะให้เห็นถึงตัวรถรอบๆคันว่าตัวรถสภาพสวยเดิมจริงๆหรือเปล่านะคะนี่เลยสภาพของตัวรถบอกได้เลยว่าเป็นรถใหม่สภาพสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในกันนิดนึงนะคะคันนี้ก็จะเป็นกระบะแคปภายในก็จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะนี่เลย แล้วก็เปิดแคปได้กว้างขวางมากๆเลยนะคะตรงนี้ประมาณ 90 องศาเลยนะคะตัวนงตัวน็อตต่างๆนะคะก็เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยแป๊บดึงให้ดูนะคะในส่วนของ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะนี่เลย อาจจะแข็งนิดนึงนะคะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกจุดนะคะสภาพภายในคันนี้ก็จะเป็นโทนสีดำนะคะเป็นเบาะหนังสีดำด้วยนะคะ นี่เลยทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารด้านข้างนะคะแล้วก็นี่คันนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบหน้าจอทัชสกรีนใช้งานได้แบบปกตินะคะแล้วก็ด้านล่างถับลงมาก็จะเป็นฟังก์ชันปรับระดับแอร์ต่างๆนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ใหม่แล้วนะคะเป็นเกียร์ manual 6 speed เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันบ้างนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่เพียง 17,132 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะถือว่าใช้งานน้อยกันเลยทีเดียวนะคะปี 2021 ไมล์แค่ 10,000 กว่านะคะคันนี้พวงมาลัยนะคะก็จะมี SRS Airbag นะคะคู่หน้าแล้วก็ตรงเข่าของคนขับนั่นเองนะคะมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ นี่เลยคันนี้ใครได้ไปนะคะถือว่าคุ้มมากๆเลย ฝ้าเพดานด้านบนนะคะก็คือยังคงสภาพสวยเดิมนะคะไฟต่างๆของเราก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะนี่เลย ช่องเก็บแว่นตาต่างๆนะคะไฟต่างๆก็สามารถใช้งานได้แบบปกติด้านหลังของเรานะคะก็คือใหม่กริบมากๆเลยนะคะสมกับรถปีใหม่สภาพสวยครอบครัวเล็กๆหรือครอบครัวใหญ่นะคะด้านหลังก็สามารถบรรจุได้เปิดแคปได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะด้านหลังพื้นพรมต่างๆก็คือสภาพสวยรถคือใหม่เอี่ยมอ่องมากๆเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวป้าพามาชมสภาพตัวห้องเครื่องของตัวรถกันบ้างนะคะ และนี่ก็คือสภาพห้องเครื่องของตัวรถของเราเนี่ยนะคะคันนี้อย่างที่บอกน้องแป๊บบอกเลยเหมือนได้รถสภาพใหม่มากๆนะคะคานหน้าเดิมโรงงานตัวนงตัวน็อตต่างๆนะคะก็จะมี ตัว R นะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะมีตัว L นะคะให้เห็นว่าตัวรถเดิมโรงงานแผ่นเพจนะคะก็สามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะตัวนงตัวน็อตต่างๆอาร์ตแต้มสีเดิมโรงงาน ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ก่อนออกรถเราก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนงตัวน็อตต่างๆ แล้วก็มีตราปั๊มของ Toyota นะคะ เดิมๆจากโรงงาน คันนี้เป็นเครื่อง 2004 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ห้องเครื่องก็คือเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ใครสามารถมาชมดูรถที่ร้านของเราก็ได้นะคะ ร้านของแป๊บตั้งอยู่ที่สี่แยกตะปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์นะคะ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคในส่วนของตัวรถกันบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Revo Cab คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 รุ่น Entry นะคะ ตัว Z Edition ปี 2021 นะคะน้องแป๊บขายอยู่ในราคา 449,000 บาทเท่านั้นนะคะสวัสดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนยาวๆได้ 84 งวดนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ มาพร้อมชุดแต่งนะคะ GR Sport เลขไมล์เพียง 17,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ยังไม่พอเท่านั้นนะคะ มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอีก 3 ครั้ง 30,000 กิโลนะคะ ให้คุณลูกค้าด้วยเช็ค 30 รายการก่อนออกรถให้เลย หากคุณลูกค้าคนใดสนใจวันนี้นะปั๊บมีโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้จองเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะรับส่วนลดไปเลย 5,000 บาทนะคะ หรือโปรช่วยผ่อนอีก 5 งวดนะคะ หากใครสนใจอย่ามัวรอช้ากันเลยนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าได้รถสภาพปีใหม่นะคะ ไมล์น้อยที่สำคัญนะคะ เดือนนี้โปรเน้นๆเลยนะคะ หากใครสนใจก็อย่ามัวรอช้ารีบโทรมานะคะ บ๊ายบาย